สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียน
มายังภันเตมหาเถรัง
ลง อบาย ก็มากมี
มายังภันเตมหาเถรังวันทา
ขึ้นสวรรค์ ลงสุคติ
มายังภันเตมหาเถรัง
ก็ มา มี อยู่มี แสนโชคดี มี
สุขกายสุขใจปลอดภัยนะครับ เวลาที่เราจะทำกุศลนะครับ มันจะมีสภาวะจริงๆไม่ใช่ชื่อแบบที่เราท่องมาและเรียนมานะครับ สภาวะของศรัทธา ศรัทธาทำหน้าที่เชื่อมั่นใช่ไหมครับเชื่อมั่นใจว่า ทำเช่นนี้จะเป็นประโยชน์ ต้องได้อะไรดีๆจากการทำเช่นนี้ วิริยะความเพียร ความความประคับประคองจิตใจให้ ไม่เลิกล้มกิจกรรมนะครับ สติก็ตัวไม่เลอะเลือน สภาวะที่มีคุณมีโทษ จิตใจจึงไม่เดินทางไปสู่โทษนะครับ ด้วยความที่ไม่เลอะเลือนของสติ นะก็เป็นไปในช่องทาง ปฏิปทาแห่งคุณทั้งหลาย สมาธิก็ตัวตั้งมั่น มันจะต่างกัน นะเวลาที่ มันฟุ้ง นะเราเรียนมาขนาดนี้เนี่ยแน่นอนมันต้อง มันต้องเห็นได้นะครับ เวลามันฟุ้งมันเป็นสภาวะแบบหนึ่งอาการแบบหนึ่งลอยๆ ขณะที่มันหยุดขึ้นมานะครับ หยุดขึ้นมาแล้วมันก็รู้ ทันรู้เมื่อครู่นี้ ที่มันลอยๆอยู่ ตอนนี้มันก็รู้ได้นะครับ ก็ต่างกัน ตอนที่ลอยๆอยู่ ใจก็เป็นแบบหนึ่ง นะมันก็แล้วแต่กำลังนะฮะแต่มันจะมืดมืด มืดด้วยกำลังของโมหะนะฮะมองไม่เห็นเหตุผล มองไม่เห็นโทษใดๆทั้งสิ้น นะขณะที่มันได้ที่ถ้า อาศัยการเรียนเป็นต้นนะการใส่ใจที่เคยฝึกมาบ้างเนี่ย มันอาจจะทันเห็นได้ นะแล้วก็จะได้สรุปความแตกต่างว่าอาการ ก่อนหน้าก็คืออันหนึ่งหยุดไปแล้ว ทันเห็น อาการของใจที่แบบ มืดแล้วก็มุ่งนะฮะมืดแล้วก็มุ่งไปยังสิ่งที่เขาต้องการ นะถ้ามันมี ตัวราคะหรือตัวโลภะเนี่ย เป็นตัว พาไปนะครับ นะตัวหนึ่งก็มืดมัวมองไม่เห็น ตัวหนึ่งก็มุ่งจะเอา นะครับแล้วจิตใจก็คราวนั้นก็ไม่ได้มีความตั้งมั่นใดๆทั้งสิ้น สมาธิก็จะเป็นอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนปัญญาอันนี้ตัวยอดธรรม ตัวเห็นตามความจริง ตัวรู้แจ้งตัวเข้าใจนะครับ นะ ก็ คิดว่าสภาวะที่กล่าวนี้คงเคยสัมผัสกันบ้างนะครับ เวลาสัมผัสสภาวะจริงๆมันก็จะต่างกับเวลาที่พวกเรามานั่งท่องหนังสืออ่านหนังสือ มันคนละอันนะครับ นะตัวเวลาท่องหนังสืออ่านหนังสือเนี่ย มันก็เป็นกุศลเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นกุศลในการทำความเข้าใจ นะไม่ใช่กุศลแบบ แบบมุ่งที่ ที่รู้ขณะนั้นนะครับ นะแต่ถ้าเวลามันสัมผัสสภาวะที่ว่าเนี่ย มันก็อยู่ขณะนั้นเลย นะอยู่อยู่ขณะนั้น เหมือนรอยต่อที่กล่าวให้ฟังเมื่อครู่นี้นะครับ จิตตอนหนึ่งมันมืดมัว นะ มืดมัวแล้วก็มันมุ่งมุ่งไปทางที่มันต้องการนั่นแหละ นะ แต่พอขณะที่มัน มืดมุ่งอยู่แบบนั้นเนี่ย มันรู้ หมายถึงว่าพวกสติพวกคนมันเกิดเนี่ย นะก็จะ สังเกตความต่างได้ว่า อาการตอนหนึ่งก็เป็นแบบหนึ่ง ลอยๆไม่ไม่ชัดเจน นะฮะ มองไม่ออกมีคุณมีโทษประการใดมองไม่ออก นะฮะ ก็จมลงไปสู่ความต้องการเป็นที่ตั้ง ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยไม่ใช่นะครับกลับแยกได้ควรไม่ควร แล้วก็หยุดนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่สามารถเห็นได้เข้าถึงได้ ในขณะที่พวกเราเรียนหรือ ใฝ่ใจในส่วน ข้อมูลหลักธรรมคำสอนนี้อยู่นะครับ นะก็พยายามทำให้มันถึงสภาวะเนี่ยนะ อย่าให้มันมีแค่ชื่อ ในการสังเกตจริงๆก็ดี หรือว่าเวลาที่เราเรียนก็ดีก็มุ่งทำความเข้าใจให้ไปถึงสภาวะจริงๆนะครับ ก็ยังเน้นในเรื่องของความเพียร นะความเพียรเนี่ย เรียกว่า ไม่มีตัวนี้ งานการไม่มีทางสำเร็จได้นะครับ นะเพราะว่า ไอ้ตัวดำริจะทำตัวประตัว ตัวเล็งเห็นประโยชน์ นะกำหนดใส่ใจได้ว่าเป็นประโยชน์ควรทำเนี่ยมันก็เป็นสภาวะพวกอื่น พวกสติพวกปัญญาพวกโน้น แต่ว่าเมื่อ เมื่อเห็นประโยชน์แล้ว นะก็ต้อง ออกเดินใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ว่าประโยชน์มันจะมาหาเราได้เราก็ต้องเดินไปหาประโยชน์ นะเมื่อมองเห็นช่องทางของประโยชน์พวกนั้นเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเดินเนี่ย ก็มีหน้าที่กำหนดอย่างเดียว นะตัวที่จะเดินทีนี้ตัวที่จะขับเคลื่อน ไม่เลิกล้มเนี่ยก็คือตัววิริยะนะครับ ก็เลยอยากจะพูดให้เห็นความสำคัญของ ตัวนี้นะครับ วิริยะสัมโพชฌงค์ ที่เมื่อคืนกล่าวไปว่า กระบวนการวิริยะสัมโพชฌงค์เกิดตอนไหน ตอนที่เราเรียนเลยนะครับตั้งแต่เรียน ไอ้พวกสภาวะต่างๆที่มีอยู่ในกายในใจนี้ เพื่อกำหนดลักษณะ ทำความเข้าใจทำความแม่นยำในลักษณะของแต่ละอย่าง ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็ปนกันอยู่เหมือนเดิมเป็นแท่งเป็นเราไปเท่าเดิมนะครับ นะ ทีนี้ ตัวอื่นก็ทำหน้าที่ ตัวอื่นทำหน้าที่เข้าใจรู้แจ้งไปนะครับ ตัววิริยะเนี่ยก็จะทำหน้าที่ค้ำไว้ นะต้องเดิน ที่ท่านอุปมาเหมือนกับ เวลาที่ไปรบทัพจับศึก นะพวกแนวหน้า ก็ เรียกว่าเดินหน้าไป รับหน้าข้าศึกไว้ก่อน นะทับหน้านะฮะทีนี้ ด้วยกำลังของข้าศึกคือกิเลสทั้งหลายเนี่ย มันมาเยอะ ทับหน้าชุดแรกกุศลเล็กน้อยที่ส่งไปเนี่ย มันทำท่าจะสู้ไม่ไหว นะเหมือนกับกองทัพที่ข้าศึกมันเติมมาเรื่อยๆ ฝ่ายตนก็สู้เต็มที่นั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีมาเติมไง แน่นอนมันก็ต้องมีแพ้บ้างชนะบ้างใช่ไหมครับ นะ ทำร้ายเขาได้บ้างเขาทำร้ายฝั่งเราบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาการสู้รบ แต่ในเมื่อฝ่ายหนึ่งเขามีมาเติม อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีมาเติมทีนี้ มันก็จะสู้ไม่ไหวจะถอยนะจะทิ้งฐาน นะท่านก็เลยบอกว่าเหมือนทัพหนุนเวลาส่งทัพหนุนเข้าไป ทัพหนุนยังไปไม่ถึงหรอกแต่ข่าวไปถึงก่อน บอกว่ายันไว้ นะให้ได้สัก สองชั่วยาม นะขอเวลาแค่สองสองชั่วยามอย่าเพิ่งทิ้ง นะเดี๋ยวทัพหนุนก็มาถึงแล้ว เออเดี๋ยวว่าที่จริงเนี่ย เขาพูด ให้กำลังใจเฉยนะจริงๆอาจจะประมาณสักสามถึงสี่ชั่วยามอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าพอได้ยินคำว่าสองชั่วยามแล้วก็ได้ยินคำว่าทับหนุนเนี่ย ใจมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะทีนี้ อ่า มันก็มีกำลังฮึกเหิมขึ้นมาได้ นี่ก็คือหน้าที่ของตัววิริยะหรือความเพียร นะ ประคับประคองนะฮะปักคาหะ นะประคองจิตให้อยู่ในกิจกรรมนั้นต่อไปไม่เลิกสำเร็จแน่นอนนะครับ กล่าวในหัวข้อเรื่องปัจจัยแห่งความเพียรนะครับ เมื่อคืนก็ได้ไปข้อหนึ่งพิจารณาเห็นภัยในอบาย นะว่าถ้าจะทำก็ทำตอนนี้เพราะเวลาในอบายทั้งหลายเนี่ย อบายภูมิทั้งสี่เนี่ยมันไม่ใช่สถานที่เพื่อที่จะมาปรารภวิริยะสัมโพชฌงค์พวกนี้ นะฮะต่อให้บางที่อาจจะพอได้เช่นพวกเดรัจฉาน ที่มี บุญ นะแวดล้อมเยอะพอสมควรอย่างเช่นพญานาค อย่างนี้นี่นะ ก็อาจจะพอได้บ้างแต่ก็ได้ไม่เต็มที่หรอกนะครับ เวลาที่จะเต็มที่จริงๆก็คือเวลาเช่นนี้นะฮะที่เราได้เป็นมนุษย์แล้วก็ มีพระสัทธรรมคำสอนอยู่ ส่วนปัจจัยที่สองนะครับที่จะเป็นตัวกระตุ้น ให้วิริยะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยัง ไม่ถดถอยยังมีกำลังที่จะ เดินหน้าต่อไปนะครับ นะการเห็นอานิสงส์ นะข้อที่หนึ่งพิจารณาภายในอบายข้อที่สองเห็นอานิสงส์ เมื่อเห็นอานิสงส์อย่างนี้ว่าคนเกียจคร้านไม่อาจได้โลกุตตรธรรมเก้า ทีนี้ไอโลกุตตรธรรมเก้าเนี่ยมันคือผลน่าปรารถนาสูงสุดใช่ไหมครับ ก่อนที่จะถึงโลกุตตรธรรมเก้าเนี่ย เอาง่ายๆก็แค่ว่าบุญ บุญทั้งหลายเนี่ยบุญกิริยาวัตถุ อันเป็นตัวพื้นฐานปรับจิตใจเนี่ยเกียจคร้านก็ไม่ได้เหมือนกัน นะเพราะว่า ไอการจะไปไม่ถึงปลายทางมันก็ต้องเริ่มเสียตั้งแต่ต้นทางเหมือนกัน ทำนองนี้นะครับคนที่ปรารภความเพียรเท่านั้นจึงสามารถที่จะได้ นะที่จะไปข้างหน้าจนถึง เป้าหมายสูงสุดได้นี้เป็นอานิสงส์ของความเพียร ความเพียรมีรางวัล เสมอ เราก็จะเห็นได้ ตามลำดับนะฮะที่มันเห็นความเจริญเป็นไปตามลำดับนี้ นะก็สามารถสัมผัสพิสูจน์ได้ด้วยตนเองนะครับ ถ้าช่วงเวลาใดที่เราหยุดนะฮะเราเราถอดเราใช้ชีวิตสเปะสปะ เราไม่มีเป้าเราไม่ได้อยู่ใน วิถี ที่กำกับการเป็นไปด้วยดีเนี่ย นะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะ ส่วนข้อสามนะครับพิจารณาวิถีทางดำเนิน นะข้อที่หนึ่งภัยอบายข้อที่สองอานิสงส์นะครับข้อที่สาม พิจารณาถึงวิถีทางดำเนินก็คือ เมื่อพิจารณาวิถีทางดำเนินเช่นนี้ว่า ควรดำเนินทางที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระมหาสาวกทุกท่าน นะทุกพระองค์ทุกท่านดำเนินไปแล้ว ทางนั้นคนเกียจคร้านไม่อาจเดินไปได้ นะทางสายนี้เนี่ย ตามรอยบาทของท่านผู้ประเสริฐสุดคือพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็มีความเพียรระดับสูงสุดใช่ไหมฮะพระปัจเจกก็ รองลงไปพระสาวกทั้งหลายก็ ลดหลั่นกันลงไปตามสมควรแก่สิ่งที่ตนปรารถนาเป็นเป้าหมายของแต่ละท่านนะครับ ทีนี้ทางสายนี้เนี่ย รอยบาทของท่านเหล่านี้ที่ไปเนี่ย ก็คือเป็นทางของคนมีความเพียรทั้งนั้นเลย นะฮะคนเกียจคร้านจะมาเดินเส้นนี้ไม่ได้นะครับ นะ ใส่ใจเช่นนี้ ก็วิริยะสัมโพชฌงค์ก็สามารถเกิดได้อีกช่องหนึ่ง อีกข้อหนึ่งนะครับไอ้วิธีข้อที่สี่ความเคารพยำเกรงต่ออาหารบิณฑบาต นะเมื่อพิจารณาความเคารพยำเกรงต่อบิณฑบาตเช่นนี้ว่า มนุษย์เหล่าใดบำรุงเธอด้วยปัจจัยมี บิณฑบาตเป็นต้นมนุษย์เหล่านั้นไม่ใช่ญาติ ส่วนใหญ่ที่เราได้อาศัยเข้ามาหลายปีเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นญาติ นะไม่ได้เป็นข้าทาสไม่ได้เป็นคนงานคนรับใช้ คนที่เราสั่งไว้จ้างไว้ นะว่าถ้าฉันไปบวชแล้วต้องมาทำแบบนี้นะ นะก็เราก็จ่ายเงินล่วงหน้าไว้เป็น มัดจำดูแลตลอดไปก็ไม่มีนะฮะไม่ใช่คนงานทั้งมนุษย์เหล่านั้นก็ไม่ได้ถวายปัจจัยทั้งหลายเนี่ย ซึ่งล้วนแต่ประณีตแก่เธอด้วยคิดว่า จะต้องให้เธอมาตอบแทนอื่นใด นะ ไม่คิดว่าจะต้องมาอาศัยเราไปช่วย ทำมาหาเลี้ยงชีพนะฮะโดยที่แท้เขาหวังให้อุปการะที่ตนทำแล้ว มีผลมากจึงถวาย เขาประสงค์บุญ ประสงค์ผล ที่น่าปรารถนา ตามลำดับขึ้นไปจึงให้ใช่ไหมฮะ แม้พระศาสดาก็มิได้ทรงพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าภิกษุนี้บริโภคปัจจัยเหล่านี้แล้วจักมีร่างกายแข็งแรง นะฮะมีกำลังมากอยู่เป็นสุขดังนี้ แล้วทรงอนุญาตปัจจัยแก่เธอที่แท้พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าภิกษุบริโภคปัจจัยเหล่านี้บำเพ็ญสมณธรรมจักพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะได้ดังนี้ จึงได้อนุญาตปัจจัยไว้ ไม่ใช่ เอามาขุนอัตภาพร่างกาย เลี้ยงมันอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแต่เป้าหมายก็คือว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นต้องอาศัย นะถ้าไม่มีอาหารไม่มีเครื่องนุ่งห่มเนี่ย จะปฏิบัติธรรมมันก็จะได้สักกี่น้ำใช่ไหมฮะได้ไม่กี่ชั่วโมงก็หมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าร่างกายมันจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าก็อนุญาต ไม่ได้เพื่อการอื่นนะเพื่อให้เธอพออยู่ได้พอมีกำลังที่จะสืบต่อพรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ให้ยิ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ เธอเกียจคร้านอยู่ไม่เคารพยำเกรงต่อบิณฑบาต นะทั้งต่อคนที่เขาถวายทั้งต่อพระพุทธเจ้าผู้อนุญาต ขึ้นชื่อว่าการเคารพยำเกรงต่อบิณฑบาตย่อมมี ย่อมมีแก่ผู้ปรารภความเพียรเท่านั้น นะ ถ้าคิดเช่นนี้วิริยะสัมโพชฌงค์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ เหมือน กรณีที่เกิดกับท่านพระมหามิตตเถระนะฮะ พระมหามิตตะก็อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เคยรู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับรู้แต่ว่าศรีลังกาแหละ เป็นถ้ำชื่อกัสสกะนะฮะ ไปลังกาสองครั้งแล้วก็ ไม่มีเวลาไปตรวจหาถ้ำกัสสกะนี้นะฮะ ไปร่องรอยท่านผู้ประเสริฐนะครับ ใกล้ๆนะฮะ มันเป็นบ้านใกล้ๆป่าใช่ไหมฮะชาวบ้านป่า บ้านก็อยู่ห่างๆกัน มีมหาอุบาสิกาผู้หนึ่งนะ ที่ท่านไปบิณฑบาตบ้านนางเป็นประจำ นางก็อุปถากดูแลท่านเหมือนกับลูก นะวันหนึ่งเวลาที่นางจะไปป่าก็สั่งให้ลูกสาวนะเอาข้าวสารเก่าดีๆนะฮะเอามาหุง นะแล้วก็เครื่องปรุงพอที่จะเป็นกับข้าวได้ นะแล้วก็แนะว่าถ้า พระคุณเจ้ามิตรพี่ชายของเธอมาเนี่ย นะให้เอาข้าวที่หุงแล้ว ใส่พวกน้ำนมเนยใสน้ำอ้อยนะถวายท่านไปส่วนหนึ่ง นะ แล้วก็แม่หนูเองก็กินส่วนหนึ่งนะ อ่าทีนี้ <coughs> ลูกสาวก็ถามแม่ว่าแล้วแม่จะทานไหม จะได้แบ่งไว้ให้อะไรทำนองนี้ที่จริงมันก็ไม่ จะไม่พออิ่มนะฮะ นางก็ตอบว่าเมื่อวานก็ มี ข้าวต้ม นะที่เหลือค้างเมื่อคืน นะแล้วก็ เช้ามาก็ได้ อาศัยส่วนที่เหลืออยู่นั่นแหละกินไปแล้ว นะแล้วกลางวันแม่จะกินอะไร นะนางก็บอกว่า เอาผักดอง กับปลายข้าวนะที่พอจะมีอยู่ก้นกระบุงเนี่ยเอามาต้มนะเป็นข้าวต้มเปรี้ยว แค่นี้ก็พอแล้วลูกนะ นะพระเถระ กำลังจะเข้าไปทีนี้ นะท่านก็ห่มจีวรเรียบร้อยเพราะจะเข้าเขตบ้านโยมใช่ไหมฮะ กำลังจะดึงบาตรออกจากถุงก็เลยได้ยินเสียงที่เขาคุยกันก่อน ก็เลยสอนตนเองว่า นะมหาอุบาสิกาผู้นี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรของเธอเลย นะ แล้วที่เขา ไม่กินด้วยตนเองเนี่ย ในส่วนที่มีอยู่เนี่ย ก็หวังจะให้เธอสืบต่อพรหมจรรย์เนี่ย นางไม่ได้ปรารถนา นะปรารถนานาสวนโชคลาภถูกหวย นะเพราะอาศัยเธอแต่ประการใด แต่ปรารถนาสมบัติสามนะมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ จึงได้ถวายแก่เธอแม้ตนเองจะไม่มีจะกิน เธอจักสามารถให้สมบัติเหล่านั้นแก่มหาอุบาสิกานั้นได้หรือ นะคิดดังนี้ว่าบิณฑบาตนี้เธอผู้มีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ไม่อาจรับได้ ก็เลยใส่บาตรคืนเข้าไปในถุง ปลดลังดมจีวรนะฮะ ที่ท่านเตรียมตัวจะเดินเข้าไปในเขตบ้านใช่ไหมฮะ ทีนี้เวลาจะกลับมันไม่ใช่เขตบ้านไม่ต้องห่มก็ได้ใช่ไหมฮะ ก็ปลดลังดมออก นะกลับไปที่ถ้ำตามเดิม เก็บบาตรไว้ใต้เตียงผ้าจีวรไว้ที่ราวนั่งลงอธิษฐานความเพียรว่าเราไม่บรรลุพระอรหันต์ จักไม่ออกไปจากถ้ำนี้ นะภิกษุผู้อยู่ไม่ประมาทมาช้านานเจริญวิปัสสนา ก็บรรลุพระอรหันต์ ก่อนหมดเวลาอาหาร ในวันนั้นเองนะฮะ ตอนแรกคิดว่าถ้าไม่บรรลุไม่ไม่ไม่ออกไปจากถ้ำนี้ นะก็นึกว่าอาจจะใช้เวลานานใช่ไหมฮะที่ไหนได้ยังไม่ทันพ้นวันนั้นยังไม่ทันเลยเวลาอาหารเลย อาจจะสายกว่าเดิมพอสมควรนะฮะ เป็นพระมหาขีณาสพสิ้นอาสวะแล้วนั่งเบิกบานอยู่ เหมือนดอกประทุมที่กำลังแย้มฉะนั้น เทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นไม้ใกล้ประตูถ้ำเปล่งอุทานว่านโมเตปุริสาชัญญะนโมเตปุริสุตตมะยัสสะเตอาสวาขีนาทักขิเนโยสิ มาริสะ ท่านบุรุษอาชาในข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ท่านยอดบุรุษข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่านผู้มีอาสวะสิ้นแล้วท่านผู้นิรทุกข์ท่านควรเป็นท่านเป็นผู้ควรทักษิณาทานดังนี้ นะแล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญ นะชนเหล่าใด หญิงเหล่าใดถวายอาหารแก่พระอรหันต์ทั้งหลายเช่นท่านผู้เข้าไปบิณฑบาต นะเขาผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุดดังนี้ ท่านก็ลุกขึ้นเปิดประตูทราบว่ายังมีเวลาก็เลยเข้าไปหมู่บ้านนะครับ นะไปบ้านเดิมนั่นแหละ แม่หนูคนนั้นก็เตรียมอาหารเสร็จนานแล้วนั่งรออยู่ที่หัวบันได นะส่องทางอยู่ โดยคิดว่าเดี๋ยวคงมานะแต่วันนี้ทำไมสาย นะ พอท่านมาถึงนางก็กุลีกุจอไป รับบาตรนะครับ นะนี่พยัญชนะวันก่อนคุณหมอก็ถามมานะไปรับบาตรพระเลยได้ไหมผู้หญิงเนี่ย เออบ้านเราอาจจะไม่ได้เนาะ แต่ว่าโดยวิธีแห่งบุญปกติทำได้นะฮะ นางก็รับบาตรนะจากมือพระ ให้ท่านก็ยืนอยู่ข้างล่างใช่ไหมนางขึ้นบ้านใส่อาหารเสร็จ กลับลงมาวางใส่มือพระเถระนี่ถวายบาตรแบบนี้ นะไม่ใช่แบบหยิบเอาของใส่ถุงมาใส่บาตรทีละชุดทีละชุดเหมือนที่เราเห็นนะเอาบาตรไปเลยอยากใส่อะไรก็ใส่ใส่ใส่ไปแล้วก็เอาบาตรที่ใส่ของแล้วนั่นแหละเอามาถวายคืน นะวิธีแบบนี้เขาก็ทำกันอยู่นะเป็นวิธีแห่งบัณฑิตแต่ว่า บ้านเรา คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะถ้าจะเป็นเช่นนี้ ถ้าจะไปรับบาตรพระก็มีเหมือนกันแต่ต้องเป็นโยมผู้ชาย นะฮะที่จริงโยมผู้ชายก็ดี นะโยมผู้หญิงก็ได้ถ้ามันไม่มีผู้ชาย นะผู้หญิงก็สามารถที่จะปรารภบุญในส่วนนี้ได้ มันได้อะไรบ้างล่ะนอกจากทานก็จะได้พวกอปจายนะ นะได้คารวะ ได้ความรู้สึก ที่เราจะต้องแสดงความเคารพยำเกรงเป็นพิเศษมันก็จะมีช่องบุญมากขึ้นนะครับ ทีนี้ พอวางในมือเสร็จพระเถระก็อนุโมทนานะนะสั้นๆสุกิตา โหตุ จงมีสุขเถิด นะสุสุกิตาโหหินะท่านเธอจงมีสุขเถิดแม่หนู ดังนี้แล้วก็หลีกไป เด็กหญิงนั้นยืนจ้องดูท่านอยู่ นะ เวลานั้นผิวพรรณของพระเถระบริสุทธิ์ยิ่งนักอินทรีย์ผ่องใสหน้าของท่านเปล่งปลั่งเหลือเกินประดุจผลตาลสุกหลุดจากขั้วฉะนั้น นางมหาอุบาสิกากลับมาจากป่าถามว่าถามลูกสาวว่าพี่ชาย ของเธอมาหรือยังแม่หนู นางก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง มหาอุบาสิกาก็ทราบว่าวันนี้เองกิจแห่งบรรพชิต ของบุตรเราถึงที่สุดแล้ว จึงกล่าวว่า แม่หนูพี่ชายของเธอยินดียิ่งในพระพุทธศาสนา นะใจท่าน ไม่มีทางกลับออกมาแล้วแหละ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือ อ่าตัวอย่างชัดเจนนะฮะว่า เคารพต่อบิณฑบาต นะซึ่งไม่รู้ใครใส่ของเรามาบ้างนะทั้งใกล้ทั้งไกล นะถ้าคิดใส่ใจส่วนนี้อยู่ ความเพียรที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็จะยังจะอยู่ต่อนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ เราก็มีความสุขเองด้วยนะครับเพราะวิถีชีวิตไปสู่วิถีแห่งธรรมนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงได้แค่นี้ก่อนนะครับ นะท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท ในหลักวิธีแห่งปัจจัยแห่งวิริยะสัมโพชฌงค์ดังกล่าวมาแล้วนี้นะจงภาคเพียรพยายามเพื่อ นะยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด